สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ทุกบ้านทุกช่อง มื้อนี้ป้าไพออกมาเลาะท่งเลาะท่าจ้ะพี่น้อง เลาะห้วยเลาะหองเนาะค่ะเนาะ แดดมันฮ้อนซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย ออกมาท่งมาท่า มาเล่นน้ำเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ป้าไพบ่ได้ลงเองดอกค่ะ พู้น ให้ลุงเพิ่นลงอยู่ทางพู้นตั้งค่ะเนาะ มื้อนี้ให้ลุงมางมหอยเนาะค่ะ ป้าไพก็ถือโอกาสพัก บ่ลงน้ำลงหนองค่ะมื้อนี้ มานั่งชมบรรยากาศริมฝั่งห้วยค่ะพี่น้องเอ้ย นำบ้านนอกบ้านนาเฮาก็หากินไปจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ลงน้ำก็มีแต่ปลากับหอย ขึ้นป่าขึ้นเมืองกะแทบสิบ่มีป่าแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้อง บ่มีป่าสิให้ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ห้วยหนองคลองบึงพี่น้อง ออกมางมหอยเนาะค่ะเนาะ หากินไปตามภาษาบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละค่ะ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเพิ่นอยู่เมือง ไปอยู่ในเมืองกรุงเมืองนอกเมืองนาหมู่นั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอาจจะคิดฮอดบรรยากาศบ้านๆของเฮาเนาะค่ะเนาะ ที่นี่ทุ่งนาสกลนครจ้ะพี่น้อง ทุ่งนาสกลนครเจริญศิลป์นะคะ ลมเย็นดีพี่น้องเอ้ย ริมฝั่งห้วย สิพาไปเบิ่งคนงมหอยเนาะค่ะเนาะ ป้าไพฮ้อนแดดแฮง หลบเข้ามาฮ่ม ได้บ่พ่อใหญ่คือบ่ไปทางใดจักเทื่อ
บ่ได้อยู่
ค่าอยู่แม่นบ่
หอยเชอรี่น้อยก็หลาย
เออคนบ่ใครลงในแถวนี้
นะ บ่ไปทางไหนตัว <laughs> มันมีอยู่เนาะ
<laughs> มันได้เด้ติ ญี่ปุ่นละบ่ได้คนงมดูทั้งนั้น
ที่ฝุ่นบ่เข้าทาง หอยจับไม้ก็หลายนะ
เออ พอได้กินอยู่พี่น้อง
อะไรหอยเชอรี่
เก็บเอาเลย
เก็บเลยตัวมาหามันก็แห้ง
นานๆทีจะได้มา
ได้อยู่ มันก็พอดีงุ่มนะอยู่นี่
งมมาโหลดงมมาทางผีเลย งมมาเรื่อยๆ พอได้อยากได้กินอยู่ดอกพี่น้อง เลาะห้องนี่คนบ่มาปานใดเนาะ ซุมือป้าไพมาลงเองเนาะค่ะเนาะ ลงงมเอง บัดนี้ให้ลุงเพิ่นงมเองเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ป้าไพบ่ลง ค่ะกระทายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะห้วยห้องคลองบึง บ้านนอกบ้านนาเฮา หากินแบบวิถีชาวบ้านค่ะพี่น้อง แดดก็ฮ้อนฮ้อน ป้าไพก็ต้องหลบห่มเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาชม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเด้อค่ะเด้อป้าไพ เทื่อหน้าก็สิมีคลิปดีๆให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ถึงบ่มีสาระหลายก็เอาจังซี่แหละค่ะ เอา วิถีชาวบ้านของเฮานี่แหละค่ะมาให้เบิ่งพี่น้อง เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ป้าไพก็สิขอจบคลิปลงแค่นี้ก่อนจ้า บ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ